สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนค่ะ อันนี้ก็คือพริกหวานนะคะ เดี๋ยวเราขอแกะขั้วออกก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้พริกหวาน3สีเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ ก็ตัด ปลายทั้งสองด้านออกไปค่ะ ก็แกะเปลือกออกนะคะ ต่อมานะคะก็หั่นเขาค่ะ หั่นเขาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เราหอมลูกเล็กนะคะ ถ้าหอมลูกใหญ่ก็หั่นให้ถี่ได้ค่ะ ก็เอาใส่รวมกับพริกหวานได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือพริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ เราก็นำเขามาหั่น เฉียงๆนะคะ มันแตกค่ะ แล้วก็เอาเม็ดออกค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นไก่ค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นเนื้อ สะโพกไก่ค่ะใครจะใช้อกก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบค่ะแต่ว่าส่วนตัวแล้วชอบเนื้อสะโพกค่ะเขานุ่มเด้งดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแซะกระดูกค่ะออกนะคะ กระดูกก็ไว้ต้มทำน้ำสต๊อกได้ค่ะ
หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ
ต่อมานะคะเราก็ โรยแป้งทอดกรอบนะคะลงมาในไก่ค่ะ กะเอานะคะ ไม่ต้องให้แป้งเคลือบไก่หนามากนะคะเอาบางๆพอค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะตั้งกระทะนะคะแล้วก็ เปิดเตาค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะเราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ทอดนะคะ ทอดพอเขาสุกนะคะ ก็ปิดเตาแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นมาใส่ตะแกรงที่สะเด็ดน้ำมันนะคะ สำหรับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เราใช้แบบที่เขาอบหรือว่าทอดมาแล้วนะคะ สุกอยู่แล้วค่ะ เราก็ไม่ต้องนำมาทอดอีกนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทอดนะคะ ก็เอาลงมาทอดค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทอดพริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ เราจะทอดแค่แป๊บเดียวนะคะ พอเขาส่งกลิ่นหอมเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็พริกหวานลงมาทอดค่ะ ระวังนะคะ เราก็จะทอดเขาแค่แป๊บเดียวพอค่ะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาปรุงน้ำซอสกันค่ะ เริ่มจากน้ำตาลทรายค่ะ เหล้าจีนค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นก็เปิดเตาค่ะ เปิดเตาไฟกลางๆนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็ให้เขามีความข้นค่ะ พอซอสของเรามีความข้นอย่างนี้แล้วนะคะ ตักขึ้นมานะคะ เขาจะไหลเป็นสายค่ะ แบบนี้ค่ะ เหนียวเห็นไหมคะ เราก็จะใส่เครื่องต่างๆลงไปค่ะ ก็จะมีหอมใหญ่นะคะ แล้วก็พริกหวาน แล้วก็ไก่ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ ก็ผัดค่ะ เปิดไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็ผัดค่ะ ค่ะพอผัดเขาเข้ากันดีนะคะ ก็ปิดเตาได้ค่ะ ค่ะสำหรับไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ